นี่ทำอะไรอีกแล้วครับพี่
นี่ไงจะเปลี่ยน direct coil ของเดิมมันเป็นเชียงกงสีดำๆเห็นปะ โอ้
โอ้ย
ดูดิ แดงแป๊ดเลยนี่
มันคืออะไรครับพี่
คอย เค ยี่สิบ ของยี่ห้อ ANP Performance ครับ อันนี้พี่อุดหนุนเข้ามาจากในงาน อี ยู Drag Race เห็นเขาตั้งบูธขายอยู่ แต่ก่อนที่จะอุดหนุนเขาเนี่ย พี่ได้ตัวนี้มาครับ พี่ไปแข่งวันนั้นพี่ไปแข่งเบิ้ลไฟนะเขาเรียก Battle ไฟ เอ่อก็คือมีการแข่งขันจอดรถอยู่เฉยๆนี่แหละ แล้วก็เบิ้ลให้ไฟมันออกท่อแล้วพี่ก็ได้ปั๊มติ๊ก อันนี้ก็เรียกปั๊มติ๊กเป็นปั๊มสำหรับสร้างแรงดันน้ำมันเชื้อเพลิงที่อยู่ในถังน้ำมัน อันนี้เป็นปั๊มตูดใหญ่เขาเรียก ปั๊ม เอ เอ็น พี ห้าสามห้า ก็มีมูล้ค่าสูงอยู่นะ
โอ
อันหนึ่งเป็นหมื่นเลยนะ อันนี้พี่ได้รางวัลมาพร้อมถ้วยอันใหญ่ๆหนึ่งอัน นี่ฮะนี่ของ เอ เอ็น พี เหมือนกัน เดี๋ยวนี้เราจะมาใส่ทั้ง คอยแล้วเดี๋ยวปั๊มติ๊กแล้วอันนี้ต้องให้ช่างใส่ช่างผู้เชี่ยวชาญว่าเราใส่ไม่เป็น
<laughs> เอาพี่แล้วอย่างนี้จะใส่ได้เหรอ
ได้สิ นี่ไงใส่อยู่นี่ไงเห็นป่ะพอดีเป๊ะเลยเห็นไหม คืออย่างนี้หลายคนเข้าใจว่าเป็นมันเป็นคอย เค ยี่สิบ อะแต่ว่า Honda เนี่ยผลิตออกมาค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกัน แล้วก็ปลั๊กที่เราใส่ใส่กับ ตัวคอยเนี่ยมันเป็นปลั๊กสำหรับ เค ยี่สิบ นี่ แบบนี้เห็นป่ะมันปลั๊กของ เค ยี่สิบ ซึ่งถามว่าใช้อันอื่นได้ไหมก็ใช้ได้เหมือนกัน ใช้ของ ดี สิบเจ็ด ได้ใช้ของ ตัวอื่นก็ได้ แต่ว่ามันต้องสร้างปลั๊กให้มันเท่ากันเหมือนกัน แต่เนี้ยคือใช้ เค ยี่สิบ ใส่ได้เลยเห็นปะ กดเข้าไปแค่นี้เองแล้วก็เดี๋ยวเราขันน็อตแล้วก็ใส่ปลั๊กเข้าไปแล้วมาดูว่ามันจะสวยขนาดไหน
เสร็จแล้วเหรอครับพี่
เสร็จแล้วนี่เห็นป่ะใช้เวลาไม่ถึง สิบนาทีขันน็อตเอาของออกแล้วก็ใส่เข้าไปใหม่แล้วเดี๋ยวเราจะไปสตาร์ทเครื่องทดสอบดูว่าการทำงานของระบบไฟหรือเครื่องยนต์ใช้งานได้ปกติไหมไป ก็เสร็จแล้วนะครับ หลังจากที่เราใส่คอย ANP Performance เข้าไปนะครับ แล้วก็สตาร์ทเครื่องทดลองเบิ้ลลองสตาร์ทดูจังหวะสตาร์ทจังหวะเบิ้ลคือตอนนี้คันเร่งติดเท้า ถามว่ามันดีขึ้นไหมในความรู้สึกเออมันตอบสนองดีขึ้น เพราะว่าเราเปลี่ยนคอยชุดใหม่ไป เดี๋ยวเราค่อยถ่ายคลิปตอนเราไปขับรถเล่น หรือตอนเราไปในสถานที่ปิดแล้วลองเบิ้ลดูว่าเอฟเฟกต์มันจะดีขึ้นไหม แต่ผมเชื่อว่าดีขึ้นอยู่แล้ว เพราะว่าส่วนประกอบชิ้นงานค่อนข้างที่จะดูแข็งแรงและเรียบร้อยมากๆครับ ฝากติดตามมาด้วยว่ารถคันนี้เนี่ยนอกจากจะเปลี่ยนชุดคอยแล้วเราจะทำอะไรเพิ่มเติมอีก ขอบคุณครับ สวัสดีครับ